คือข่อยนี่มันคนเด็ดขาด ถ้าข่อยได้เครียดไผนี่บ่เผาผีก็คือบ่เผาผี กษัตริย์ตรัสและไม่คืนคำข่อยบ่แม่นกษัตริย์ข่อยได้บอกแล้วก็สร้างมันเถอะเอ้ายังไงมันก็ลูกกู เข้าใจความรู้สึกมันคงไปต่อไม่ได้ มันก็สิทธิ์ของเขาที่ต้องไลฟ์ใช่ไหมถ้าฝั่งมึงไม่ผิดก็ยืนยันสิไม่มีหลักฐานโอเคไหมคนข้างในเพื่อนอะไรก็รู้หมด รู้ทุกอย่างแต่พากันแบบว่า อาจจะไม่กล้าบอกบิ๊กเหมือนเขาวางแผนกันไว้เลยนะแมนมันจะเป็นยังไงกับลูกเฮาเฮาก็ต้องอยู่ฟังลูกเฮาแล้วเนาะ ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกจ้ะ ตรงเรียนไปหาลูกเนี่ยไม่เขาไม่ได้มีโครงการที่จะไปหาพวกเขาเลยนะแต่เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี่ข่อยยอมโทรหาลูกข่อยยอมเป็นคนที่กดโทรศัพท์หาลูกนะ ทั้งที่ข่อยนี่คือข่อยนี่มันคนเด็ดขาดถ้าข่อยได้เครียดไผนี่บ่เผาผีก็คือบ่เผาผีแต่เมื่อวานมันเกิดขึ้นข่อยก็สงสารลูกข่อยข่อยก็เลยต้อง ข่อยก็กดดันแน่แหละว่าเพราะข่อยบอกว่ากูไม่เผาผีมึงหรอก มีหมู่หลายคนหรือ FC เขาก็เป็นห่วงบอกโทรหาน้องมั่งนะนู่นนี่นั่นข่อยก็เลยว่า เอ้า ยังไงมันก็ลูกกู กูโทษแน่อันตอนโทษข่อยก็นั่งคิดอยู่บ่แม่นข่อยบ่คิด ทุกคนมีนิสัยส่วนตัวเด้อเมื่อเจ้าข่อยอ่ะข่อยได้ กษัตริย์ตรัสและไม่คืนคำข่อยบ่แม่นกษัตริย์ข่อยได้บอกแล้วก็สร้างมันเถอะข่อยก็ได้ยอมกดโทรศัพท์หาลูก จริงๆอ่ะข่อยจะไปไทยข่อยบ่มีโครงการที่จะไปเจอพวกเขาหรือไม่ได้อยากเกี่ยวดองอะไรเลย ข่อยไม่อยากเกี่ยวดองอหย่างเลยความที่ข่อยโกรธนะความที่ข่อยเครียดนะ มึงเป็นลูกกูมึงไม่ใช่พ่อกูมึงจำไว้ดี มึงอย่ามาแกล้งกูกับมึงจบกันคือจบกันมีหมู่หลายคนที่ข่อยคุยอยู่เขาก็บอกว่า วันเวลาเท่านั้นที่จะแม่ลูกก็ไม่อยากให้โกรธกันนานนะ บางคนเขาก็เข้าใจข่อยบางคนเขาว่าแม่นยายข่อยเข้าใจเจ้าอยู่ดอก สาลูกจังซี่นะบางคนก็อุ้ย โทรหาเธอหลานก็มีแล้วนู่นนี่นั่นจังซี่นะแต่ข่อยบ่ไปวุ่นข่อยไปไทยนี่ข่อยบ่ได้ตั้งใจที่ไปวุ่นวายหยังพวกเขาข่อยไปออกไปใช้ชีวิตของข่อยเองตอนนั้นน่ะข่อยบ่ได้คิดว่าข่อยสิไปหาลูก แต่ว่าตอนนี้ข่อยก็ติดต่อกับลูกข่อยแล้วลูกจะยินดีต้อนรับไม่ต้อนรับนั่นคือเรื่องของเขาไม่ FC ที่ห่วงห้ามว่าไม่ให้กูไปเจอลูกไม่ต้องมาห้ามนะ เพราะว่ามันสิทธิ์ของกูไปไทยน่ะไปเมื่อไหร่ก็ได้ไปตรงไหนก็ได้ใน YouTube น่ะจัง อยากมาทำไมส่วนเอาอีนี่ ประเทศกูกูสิไปไปสิเป็นอีหยังแม่ลูกก็คุยกันควรดีใจไม่ใช่ บ้าป่วงแต่จริงๆก็ไม่ได้มีโครงการที่จะไปหาลูกค่อยหรอกเอาตรงๆไม่ค่อยไปใส่ชีวิตของข่อยต่างหากข่อยว่าเขาวุ่นวายเขาอยู่แล้วเขาว่าค่อยขนาดนั้นเขาจะไปวุ่นวายอะไร ข่อยตัดขาดมาแล้วด้วยความโมโหด้วยว่าแล้วก็น่าจะตัดขาดอีหลีแต่ด้วยเรื่องว่าเมื่อวานมันเกิดขึ้นข่อยก็ใจบ่ดีเนาะข่อยก็บ่อยากข่อยยังอยากให้ลูกข่อยกลับไปเป็นครอบครัวเก่าอยู่แค่ความอยากของเฮาแต่เฮาก็ไปบงการชีวิตเขาบ่ได้ก็ปล่อยให้เขาดำเนินชีวิตของเขาเนาะจริงๆก็อยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะทุกอย่างมันสวยงามมากตั้งแต่บิ๊กไม่มีอะไรนะต้องขอบคุณแพรวนะ อันนี้ข่อยบอกเลยข่อยชื่นชมนะ ถึงว่าข่อยจะไฟแพรวไม่เคยพูดดีกับข่อยข่อยโกรธด้วยซ้ำแต่ตอนนี้ข่อยอโหสิกรรมเมิดข่อยยังมีความหวังดีกับแพรวกับบิ๊กอยู่ทั้งสองคนเขา เดินทางมาด้วยกันถึงขนาดนี้แล้ว มันก็ใจหายเนาะสู่สางมาน้ำกันนะสินะ เข้าใจความรู้สึกมันคงไปต่อไม่ได้เพราะอาจจะมองหน้ากันไม่ติดมันเห็นมันยิ่งเจ็บปวดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปข่อยอยากบินไปไทยเลยตอนนี้ก็บอกตรง แต่ข่อยติดเรื่องเอกสารเรื่อง ของลูกสองลูกฝรั่งสองคนอยู่ บอกให้บิ๊กหยุดไลฟ์ได้แล้ว มี FC บอกเขาหยุดไปแล้วจากเขาโตแล้วจ้ะเขาเลือกที่จะใช้ชีวิต เขาเลือกที่จะใช้ชีวิต <coughs> เพราะว่ามันก็สิทธิ์ของเขาที่ต้องไลฟ์ใช่ไหม ถ้าฝั่งมึงไม่ผิดก็ยืนยันสิไม่มีหลักฐานโอเคไหม เก็ตนะ ใน Facebook ในตอเต็มเลยตอนเนี้ยเขาเปิดวับ ตอนไปกินข้าวอะไรเต็มกันหมดเลย มีคนดังๆมาว่าถ้าเป็นผมผมเลือกแพรว เขาไปสร้างมาด้วยกันอย่างสินะแล้วเรารู้หรือเปล่าแล้วว่าเขาเลือกแพรวเอาลูกค่อยไหมล่ะรู้ต่างคนต่างไม่เอารับไม่ได้ เขาลงเต็มเลยใน Facebook ในต่อที่วาร์ปผู้ชายคนนั้นน่ะ แล้วก็เหมือนมีคนข้างในเพื่อนอะไรก็รู้หมด แต่ไม่มีใครกล้าไปยุ่งไหมอันนี้ก็บอกว่าไปมวนหัวกันเสือหมดแล้ว รู้ทุกอย่างแต่พากันแบบว่า อาจจะไม่กล้าบอกบิ๊ก เหมือนเขาวางแผนกันไว้เลยนะ ก็อยู่ฟังลูกแม่ทาง YouTube บอกว่าเจ้าก็เบาความจริง แม่นมันจะเป็นยังไงกับลูกเฮาเฮาก็ต้องอยู่ฟังลูกเฮาแล้วเนาะแต่บิ๊กเขาก็ไม่ได้ด่าทออะไรฝั่งผู้หญิงเขาก็โอเคเขาพูดดีโดยซ้ำถ้าเป็นบางคนน่ะ นักก็นี่ แม่นบ่ ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกจ้ะ เดี๋ยวหน่อยทุกมือมันงอดอกเขาได้ฟังไงมันก็มันมาอย่างนี้แล้วอ่ะเด็กมันต้องได้เห็นข่าวแหละ แต่ว่าอยู่เฮาจัดสรรความคิดเขาจังใดมากกว่า อันนี้ก็ไม่ลูกรู้ไม่ได้นั่นลูกรู้ไม่ได้ของข่อยโซเฟียสั้นตูมันสิบ่อันมุดแผ่นดินนี้ตีเขาด่าข่อยอ่ะนะ เขาต้องเรียนรู้กับชีวิตเขาเองลูกเล็กๆอ่ะมันเลี่ยงไม่ได้หรอกสังคมทุกวันนี้ที่ ไม่อยากให้ลูกรู้นู่นนี่นั่นน่ะมันเลี่ยงไม่ได้เพราะคุณอยู่ในสื่อไปแล้ว เกิดจากการกระทำของคุณของข่อยคือกันข่อยก็เกิดจากการกระทำของข่อย ไม่อยากให้ลูกเห็นมันปิดไม่ได้แล้วเพราะคุณเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วทุกอย่างเกิดจากการกระทำของคนคนนั้นจ้ะ ไผสิอยากให้ลูกน้อยๆเกิดมาแล้วมาเห็นคือจังโตข่อยนี่แต่เขาต้องจัดสรรชีวิตลูกเราเขาต้องเจออะไรต้องฟังต้องได้ยิน เมื่อเขาเลือกที่จะเดินให้โซเชียลมีเดียแล้วอะ ถูกไหมเออ ฉันพูดถูกไหมมันเลี่ยงไม่ได้หรอกก็เรื่องมันเป็นมาอย่างนี้แล้ว เลี่ยงไม่ได้ จากเกิดจากการกระทำทั้งสองคน สองคนไหนไม่รู้